บัวน่ะบัวน่ะเอ
เอ้ยตอนนี้ในผาด่างเฮางามคักเนาะ
้ยมันถือกันนั่นแห้งมันตายมาเด้อป้าผิดเอ้ย
งาม
กินหมกปลาลูกนั่น
ว่างนั่นแม่น้องไอสิตำแก้วแม่เป็นผู้หมกทั้งนี้
ปลาคัก ฝนตกแห้ง
แล้วเอาสายบัวลง
มาหน่อยแกงข้าว ห่วยห่วยหอมผักอีตูจ้ะ
ปิ้งได้เที่ยละ4หมกจ้ะเอาขึ้นมาปิ้งเรื่อยๆมันเต็มเตา
เตาละ
โอ้ยปลาลูกคอกหมกแขน
เอามานี่
คักปานหยัง
สี่หมกใหญ่ๆพี่น้อง
ไปยามปลามาอีก
โอ้ยเมียน้ำข้างแล้วเฮา
ปลา
พี่น้องปลา
เพียเบิ่ง
หมานคักหมานเนี่ย
ปาดปุ่น
ปลาลูกคอกอีกแล้ว
โอ้มันลงคักเนาะ
ลงเสีย
สดๆเลย
ส่วนสด
หมานแถน้องปื้ม น้องปื้ม
หมานคักอาเต้พี่น้องมันก็นั่น
เอาเทเบิ่งกันน่ะ
น้องปื้มบัวน่ะบัวน่ะเอ
เอ้ยตอนนี้ในผาด่างเฮางามคักเนาะ
้ยมันถือกันนั่นแห้งมันตาย
อืม
กันนั่นมันตายน้ำมันแห้งมันตาย
น้ำกันแม่นั่น น้ำมันแห้ง
เอ้ย
ฮะ
ปล่อยก็บ่ยั่งดอกพี่น้องน้ำมันแห้ง
ไปนั่นอยู่
มันตายแล้วเด้อพี่น้องนั่นเด้อ
มันตาย
แม่น้ำทัง
ตาย
มันตายแล้ว
เอ้ยเพิ่นงามคักเอาไปหมกเด้อพี่น้อง
น้ำทังลง
ฮะ
เดี๋ยวไปให้ยานำอยู่
ไป
งามคักงามเนี่ยเอ้ย
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไปหมก
หมกปันกันไปหมก
ปั่นกันไปหมก
งามคัก ไปที่นี่เอา แบ่งกันไปหมก
แบ่งกันไปหมก
กินกันน้องปื้ม
เอิ้นหมูกรุงเทพมาเอาไปหมกแน่นอนน้องปื้ม
มาไปหมกเด้อ
น่ะสมมาไปหมก
มาเด้อน่ะสมเอ้ยลงหลายเด้อนี่
มากินหมกปลาเด้อหมกปลาหน่อยเนี่ย
มากินหมกปลาเด้อ
ปลาน้อย
หลายค่ะขึ้นมาบ้านเด้อนาเนี่ย
แซ่บแท้ๆเด้ปลาน้อย
ใครอยากกินหมกปลามาเด้อ
พากันขึ้นมาเด้อผู้ใดอยาก
มาเด้อปลาพิษเลย อยากเตือนปื้มเฮา
มาเด้อบ้าวบันดุงเอ้ย
มาปะดง มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ผู้ใดมาจังได้กินยามนี้เนาะยาม
ใครอยากกินหมกปลา
เออผู้ใดอยากกินหมกปลามายามนี่บ้าวบันดุงมื้อนั่น
ปลาลง
บ้าวสมมื้อนั่นมามามา มีหอดเท่า
มีหอดเท่าเดี๋ยวเท่ามาหลัดพร้อม
เออ
เอาเรียกบัดนี้
มีหอดเท่า
สด
ข้างหม้อไว้แล้วโอ้ยหมานปลาคักแม่น้องไอ้สิแกงใส่สายบัวนำสิหมกนำมื้อนี้ ไปหาปลามากกับหมานคักเด้
พี่น้อง
แม่น้องไอ้สิหมก
หมาน อีมก
สิปรุงให้แม่หมกให้
แต่มันคักพี่น้องเอ้ยงามคักงามแหน่ ปลาแม่
น้ำมันบ่ทันแห้งมันเลยนั่น คันน้ำแห้งนี่ลงคราวเดียวก็ตาย
ได้อยู่ กัน
น้องไอเอาลูกโดดทั้งผักอีตูลงเรียบร้อย
ตำพริกจักหน่อยก่อน
นั่นตำพริกใส่
เอาพี่น้องต้องใส่เกียร์ตัวตำพริก
เอาเกียร์ใส่
มันจะมีกว่ากระเด็น เกลือให้จุดเลย ตำพริกใส่จ้ะ
ตำพริก
มาปรุงบะนี่ เกลือจ้ะ มันบ่คือผักอันปลานั่นตีเนาะแม่ มันบ่คือปลาซิ่วตีเนาะ แต่ว่ามันเค็มเร็ว อันนี้ส่งเข้า กัน มาเด้อป้าผิดเอ้ย กินหมกปลาลูกมันนั่น
นั่นได้ปลาดุก
กินหมกปลา
ปลาดุกหมกมาให้ได้เด้อแม่ปลาได้บ่มีปลาดุกนะตุกกันได้กิน
หมกปลาน้อย
คนเข้ากันกับหมก
ปลาลูกคอกมีผู้อยากอยู่เด้
อยาก น้ำปลาร้าใส่จักหน้อยจ้ะ
ความนัว
เพิ่มความนัว ส่งเข้าการ สิหมก
งาม
แม่ม่วนเป็นผู้หมกจ้ะ โอ้ คักปานหยังเหลือหมก
ไม่เติบแล้วเนาะ
ตำแจ่วบักพริกดิบ
หมกปลาหน่อยใหม่ๆซะแล้ว
กินกับ แกงสายบัว
เด้อ หมกปลาลูกคอก
ทางนั้นแม่น้องไอสิตำแจ่ว
ผัดผัก
นี่แม่เป็นผู้หมกทางนี้
ฝนตกแห้งไปอันทงบ่ได้พี่น้องไปก็จืน แล้วได้อยู่บ้าน
ฝนน้ำท่วมน้ำท่วม
น้องไอ้ทั้งอัน
น้ำท่วมเถียงนา
ทั้งเผาหน่อไม้ทั้งต้มอันนั้นไว้
ตกไปทั่ว สารทิศเลยฝน
ตองมากันนะคะ
ต้องติ มันงาม
ให้แม่หมก หมกแล้วก็ใส่หีบไว้ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไม้คัด
บ่คัดไอ้ดอก มันจะคัด
ตำบักพริกใส่หม้อ ตำใส่หมกแล้วนี่ก็สิตำใส่หม้อแกง
ตำพริกดิบจ้ะใส่หม้อมันจะหอม ตำใส่แกงหอม
เอาบัดนี้เอาลงไป
พริกดิบหอมคักพี่น้อง
แกงสายบัวตำบักพริกดิบใส่ ปลาหน่อยซะแล้ว
หอมแล้วคักเป็นหยังดอก นี่ผักกาดหิน นี่นะผักกาด
แล้วเอาสายบัวลง
บัวลงก้อนปลาจ้ะ ปลาหน่อยแกงข้าวเดียวก็สุก
ใส่บัวกันมาสายงามแท้
มาจากสานาครับ
มันน้ำลึกมันเลยสีงาม
นี่แม่หมกแล้วได้จักหมกแม่
แปด
โอ้ได้8หมก
หมกใหญ่สำเร็จเนี่ย
บ่ทันได้เรียกอีกเด้นี่หมู่ยามมาพี่น้อง
หมกใหญ่
จังถ้าเรียกหมก
กินอยู่
นี่หมกใหญ่
อีกน้ำ หลัง หมกปลาลูกคอกผู้ใดว่า สิบ่แซ่บเนาะใส่ผักอีตู่หอมๆ ฟดอันแกงสายบัว
แกงสายบัว แกงสายบัวพี่น้อง
พี่น้องไกลทางวัดเฮ็ดให้กินน้อพะนะ
เงี้ยแม่น้องไอ้ติดทาง
สายบัว สุกแล้วล่ะ
<laughs> พี่น้องอยู่ไกล
เอาปลาลงเด้อบัดนี้
น้ำเดือดแล้วจ้ะปลาลง ปลานี่บ่สุกยากจ้ะ เลี้ยงไก่ก็สุกก็เป็นบาดที ปลาซิว ปลาน้อย
ลวงแล้วบัดนี้แม่น้องไอสิปรุง
ชูรสจ้ะ เกลือ อย่างละนิดละหน่อย เอาน้ำปลาท่านตกตัวนี้ ปลาจักหน่อยจ้ะ ไป นัว
เข้ากันบัดนี้โอ้หอมห่วยๆแล้วขนาดบ่ทันได้ใส่ผักอีตู่เด้นี่
หอมพี่น้อง
ใส่ผักอีตู่ลงไปคักปานหยัง
แกงปลาหน่อยมันหอม เป็นสายบัว กินจักเทียบล่ะ
แซ่บก็สิเอาผักอีตู่ลงบัด
เอาไป แกงใส่บัวใส่ปลาหน่อยจ้ะ แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆหอมผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่บักพริกดิบลงไป คักปานหยังดอก
แม่น้องไอสิซีมเบิ่ง
ซิมเบิ่งก่อนจ้ะ แซ่บแล้วพี่น้องหอมหอมหอมผักอีตู่หอมบักพริกดิบจ้ะ บ่ได้กินจักเที่ยหลายปีแล้ว <laughs> แกงปลาน้อยใส่สายบัว
คันน้ำไหลยังได้กิน
แม่นน้ำบ่ไหล
น้ำบ่ไหลบ่ได้กินเด้ปลาน้อย
กินแต่หมกบ่ได้แกงใส่สายบัวแหม อันนี้แม่น้องไอ้อัน นึ่งไว้ว่าสิได้กินโดนบ่ได้กินโดนดอกไว้ถ้ากินมื้ออื่นล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เคี่ยนแล้วเผาเผาแล้วเคี่ยน นึ่งใส่ถุงไว้เพิ่นว่ากินเป็นปีเพิ่นว่าพี่น้อง มี3ถุงหนึ่ง สิได้กินมื้ออื่นนี่ล่ะ
ลงไปบัดนี้โอ้ ตก
ว้าพี่น้องบัดนี้
ตกปิ้งบัดนี้ไฟเฮาอ่อนๆ
อ่อนบ่คือแห้งแท้พี่น้อง จีบักพริกดิบตำแจ่ว คักปานหยังล่ะ
พริกดูๆน้ำมันออก ปิ้งได้เที่ยละ4หมกจ้ะเดี๋ยว เอาขึ้นมาปิ้งเรื่อยๆมันเต็มเตา
เตาละ
มันจี้บักพริก
<laughs> จีบักพริกกับจีหอมจ้ะ
จี้หอม
แกงปลาเฮาแล้วแล้ว กินข้าวฮ้อนๆกินกับที่แซ่บเนาะ หมกปลา ตำแจ่วบักพริกดิบ
รัว
นะกำลังป่นรัวๆอยู่แม่ โอ้โอ้ พี่น้องไฟแห้ง มันอ่อนจักหน่อย หอมแล้ว เอา นี่บักพริกใหม่
บ่ต้องเอาดอก
พี่น้อง
จี้หอม ยามนั้นก็สิไปล้างออกอีกอยู่ดอก
แม่นบ่
อีมันนั่น
ล้างได้
ไปล้างเอา
แกะเปียกมันออกแล้วก็จั่งตำ
แกะเปียกข้างนอก แกะหอม
บ่ต้องล้างดอกแกะเปียกมันเลย
แกะเปียกออกมันไปล้างมันสิบ่หอมนะ
ล้างมันบ่หอม
ท่านได้สุก คันมันเซาฟดมันจังสุกสิแม่มันจังแห้ม มันน้ำออกหมดเมื่อน้ำบกพุ่นล่ะมันจังอันสุก
มันเจ้าฝดก่อน
มันเซาฟดให้มันแห้มๆ โอ้ยพี่น้อง มันเป็นแห้มจังน้อยก่อน
เพิ่นเขาก็มา
ยายสีเอาปลาเข็งหน่อยให้มาหมกคน
โอ้ เล่าหมานติพ่อรุ่น
ไปเข็งหน่อย แม่น
อ๋อยายสีเล่าหมาน
แต่ว่าก็ว่าล่ะ
เออเอาไปไว้ก่อนเอาไปไว้ทางนอกก่อน
โอ้นั่นผู้สิให้
ของอยู่ของบ่ทันลงอยู่
เอา
ของเฮาบ่ทันลง
แม่น้องไอ้กำลังสิตำแจ่ว
โอ้ยว่าแต่พยายามบ่หันไอ้บักตา พี่น้อง ตำแจ่วบักพริกดิบ
จึงมัน
น้ำปลาร้าจ้ะ หน่อยนัวๆหน่อย ตอนบ่มีมื้อนี้
โอ้ยปลาลูกคอกหมกแคนๆ หอมๆซะแล้วบัดนี้
เนี่ยพี่น้อง สองสัน
โอ้ย
เอาบัดนี้
คักปานหยัง
หมกที่สอง
หมกได้พอดีเลย
โอ้ ย
หอมห่วยๆ
มันจักสั่นอันนี้ เอาสองสั่นคือกัน บิบน้องนี้ สี่หมกใหญ่ๆพี่น้อง บัดเนี้ยโอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
หอมหวน
เป็นตาแซ่บคักเด้
ตักแจ่วลงมาใส่บัดนี้
แจ่วบักพริกดิบ ลงข้างมือบัดนี้ มาจ้ำนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> จ้ำหมกปลากับแจ่วบักพริกดิบ แดกตอนบ่มีบัดนี้
หอมห่วยๆ
หุ้มลงเป็นหน่วยคือ
นี่แกงสายบัว
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แกงสายบัว
หมู่ผู้เฒ่าคือสิว่าคือเป็นตาแซ่บแท้น้อสิว่าเด้เนาะผู้เฒ่าเพิ่น
ฮ้อน มาสดนำกันเด้อจ้ะ นี่ล่ะอาหารตาพ่อตาแม่พากิน ดำหน้าขึ้นแกงสายบัวพยายามปลามาแกงใส่ ฮะ แม่พูดมาเด้อแม่พูด ไป
โอ้ของฮ้อนตัวนี้ไม่ตู้
มาเด้อพี่น้องกินหมกปลานำกันกับแจ่วบักพริกดิบเอ้ยจานบักใหญ่ ทางนี้แกงสายบัวจ้ะ แกงสายบัวอันนี้อ้อมหวายประตู อ้อมหวายใส่ไก่ ผัก กินกับหมกปลาจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ
มื้อเราพี่น้อง
หมกปลา
โอ้
กับแจ่วบักพริกดิบ โอ้ย
มาเด้อมากินน้ำแลงกันเด้อพี่น้อง
ข้าวก็ฮ้อนๆเด้อพี่น้อง <laughs> ข้าวก็นึ่งใหม่ๆฮ้อนๆนี่
โอ้ยก็สุดเท่านั้นแล้ว แม่นๆมาเด้อมาเด้อ
กินแลงเด้อมื้อนี้ ข้าวก็ฮ้อน
เขาฮ้อนๆเลยใส่จานเลย
<laughs> ข้าวก็ฮ้อนพี่น้อง
เขาก็ฮ้อนปันเป้าลงคาถาติ
นึ่งใหม่ๆฮ้อนๆกินกับหมกปลา ตำแจ่วพริกดิบ ไปหยัง หมกปลาก็ฮ้อน
เดี๋ยวจัง
ลงมาหน่อยประตู
หากินยากอยู่ ฝนตกแห้งเลยวันฟ้าหัวเนาะขึ้นเนาะ
แม่ยังไม่เยอะ
ตกเมิดมือเขาก็เศร้าเนี่ยพี่น้อง พ่อบ่ได้ไปทงมาเนี่ย แลนออกแลนเขาดอกว่าไปกินยามปลา ยามปลาหน้าหนองปื้ม ปลาร้ายค่ะ
แซ่บของน้อง
แซ่บป่ะแม่
ทาปลา
แซ่บครับ
แซ่บคัก
หมกปลา
แซ่บคัก
กิน
สร้างกินความคักอยู่แล้วหมกปลานี่ จักหน่อยยันแต่ว่า <laughs> ปล่อยมันซาบหลุดแล้ว
บัวน้ำปลามันก็เหนียว
ปลานี่มันแซ่บเลย
ของน้ำแซ่บ เออ
ไม่ได้เป็นบ่เด็กกินเสียใจเล่นมานี่แซ่บคัก หิว
หมกน้ำ
หิว
หมกใหม่ๆฮ้อน
เดี๋ยวแจ๋วเอ้ย ครับ
กินในบ้านเลยเสียงดังจังไงเนาะ
แกงใส่บัวเป็นไงเป็นคน
มันบอกแซ่บ
แซ่บไม่ตัว
เป่าทั้งกิน
ก็เลยกิน
นี่เราที่เด็ด
กินกันนี่
แซ่บจริงๆเนาะ
แซ่บ
ใส่บัวก็แซ่บเลย
แกงใส่บัวก็แซ่บอีกแบบนึง
เป่าทั้งกิน
ฮ้อนแล้ว
แซ่บนี่เดี๋ยวกูไปกินกันนี่
แซ่บยังแซ่บหมกปลาจังเนาะ
เบิ่งแกงใส่บัวก็แซ่บคือกันเด้
เที่ยแรกของปี เป็นจั่งซี้ล่ะ
มันแซ่บเลยแต่ว่า
พี่น้องก็แบ่งกัน ไปกินคนละหมกสองหมก
นี่มันนี่สิผู้ใดได้ก็แบ่งกันเด้เนาะ
กันไปกินพี่น้อง
บ่ได้ขายดอกจ้ะ แบ่งกันกินปันกันกิน
ได้ก้อนกับปัน
เฮาได้เฮาก็แบ่งได้มันก็แบ่ง
ปีมันห้องแบ่งนี่
ตะกี้วันคักเด้เนาะแม่เนาะ
ตะกี้แม่นเฮา
ได้เป็นหาบ
เป็นหาบ มาปันทางนี้ล่ะ
ปันพี่ปันน้องทางในบ้าน
ตะกี้เฮาเป็นผู้ใดมาปัน นี่พี่น้องเป็นผู้ใด อะไรได้กิน
บ่ได้ตั้งท่าทันได้ตั้งท่าทันได้ไปใส่ตรงใหญ่อยู่
แม่นเฮาก็ได้ตั้งท่าก็สิได้คือกันเนาะ
ฮะ คือได้กินแซ่บคักเกิน ไผมันสิกินบ่
บอกน้องแพรมากินอยู่น้องแพรมากินเลยไปนะกินยังรุ่นหมกปลาไปนะ กินเลยไปนะเพิ่นมาติวขนมปังกินไปกิน ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา วันนี้หมกปลาหน่อยเทิงแกงสายบัวโอ้บามคางอยู่พี่น้องเอ้ย จะได้กับฝาก แรกนี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า